การกำจัดคราบตะไคร่บริเวณพื้นและบริเวณกำแพงทำอย่างไรครับ หลายๆท่านนะครับมีปัญหาว่าที่บ้านเนี่ยจะมีคราบตะไคร่น้ำนะครับเกิดขึ้นบริเวณพื้นที่มีน้ำหรือว่ามีน้ำขังอยู่ แล้วก็ในบริเวณที่เป็นกำแพงบ้าน ในส่วนที่เป็นกำแพงบ้าน ไม่ว่าจะเป็นกำแพงคอนกรีตกำแพงอิฐโชลาย การกำจัดเชื้อราและคราบตะไคร่น้ำนะครับบริเวณพื้นที่มีน้ำขัง แล้วก็บริเวณกำแพงต่างๆของบ้าน สามารถทำได้ดังนี้นะครับ ในกรณีที่เป็นพื้นและผนังเนี่ยการ กำจัดหรือว่าการทำความสะอาดแบบชั่วคราวนะครับ ก็คือการใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงพร้อมกับตัวแปรงขัด ซึ่งจะเป็นแปรงขนทองเหลืองก็ได้นะครับ อันนี้สามารถที่จะกำจัดในส่วนของคราบตะไคร่และก็เชื้อราออกไปได้ แต่มันก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้นะครับ เนื่องจากว่าพื้นผิวในบริเวณนั้นเนี่ยมีรูพรุนมีความชื้นนะครับ มันก็เหมาะกับการเจริญเติบโตของตัวตะไคร่แล้วก็ตัวเชื้อราต่างๆ ทำให้ปัญหานี้กลับมาเป็นซ้ำได้ ถ้าเราจะแก้แบบถาวรเนี่ยก็สามารถทำได้ดังนี้ครับ ในกรณีที่เป็นพื้นนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องทำให้พื้นเหล่านั้นเนี่ยไม่เกิดน้ำขัง หรือว่าลดความชื้นให้น้อยที่สุดนะครับ อาจจะมีการปรับพื้นผิวเดิมนะครับ ให้น้ำไม่ขัง หรือปรับ slope ให้น้ำ drain ได้ดีขึ้น หรือในกรณีที่เป็นกระเบื้องเนี่ยจำเป็นที่ต้องรื้อออกนะครับ ปรับพื้นผิวใหม่ ปูกระเบื้องเป็นกระเบื้องที่เป็นผิวหยาบมากขึ้น หรือในกรณีที่ป้องกันปัญหาหรือเปลี่ยนพื้นผิวไปเลยเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเป็นคอนกรีตสแตมป์ก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันปัญหานี้ ในกรณีที่เป็นผนังนะครับ ผนังเนี่ยก็จะมีความชื้นมาสะสมอยู่นะครับ ก็จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดตะไคร่และก็คราบราได้ การแก้ปัญหาแบบถาวรเลยคือหนึ่งจะต้องกำจัดตัวเชื้อราแล้วก็คราบตะไคร่ออกก่อน หลังจากที่ทำการขัดล้างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องฉีดตัวไมโครคิวเพื่อฆ่าราแล้วก็ตะไคร่น้ำให้หมดไปก่อน เมื่อกำจัดเชื้อราแล้วก็คราบตะไคร่น้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะทำการเคลือบครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำนะครับ โดยการเคลือบผิวเนี่ยเป็นการเคลือบป้องกันความชื้นนั่นเอง สารที่ป้องกันความชื้นเนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบนะครับสำหรับภายในเราก็จะใช้เป็นสารป้องกันความชื้นสูตรน้ำนะครับสำหรับภายนอกเราจะใช้สารป้องกันความชื้นแบบสูตรน้ำมันนะครับ เท่านี้นะครับปัญหาของเราก็จะหมดไปนะครับ เอ่อเรื่องของตะไคร่น้ำแล้วก็เชื้อราต่างๆที่เกิดขึ้นตามบริเวณกำแพงแล้วก็พื้นผิวเนี่ยก็จะไม่กลับมาเป็นซ้ำแต่ก่อนที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปสอบถามพนักงานตามร้านวัสดุก่อสร้างชั้นนำนะครับ ว่าใช้ตัวไหนก่อนหลังมีวิธีการอย่างไรนะครับ เพื่อสยบจบปัญหานะครับคราบตะไคร่น้ำแล้วก็คราบเชื้อราที่เกิดขึ้นบริเวณพื้นแล้วก็กำแพงบ้านของเราให้หมดไปนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ สามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังได้นะครับ และผมจะนำคลิปดีๆและสาระดีๆมาให้กับคุณผู้ชมอีกในครั้งถัดไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Living of Things พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ